เราไม่ถ่ายลงจากรถอะแบบว่าสวัสดีครับเฮีย
โอ้ยเขารู้หมดแล้ว
ติดไมค์บอกเฮ้ยสวัสดีครับ เอามามาถึงแต่เมื่อไหร่เนี่ยกูตีท้ายครัวอีกแล้ว vlog วันนี้อยู่ที่อ่างห้วยยางนะครับเอ้ยก็มีน้ำนะอะไรเขาบอกว่าแล้งตรงนี้เราอยู่ที่เอเวอร์กรีนนะครับลานกางเต็นท์แคมปิ้งประมาณนี้เป็นลานกางเต็นท์นะครับแต่ว่าตอนนี้อากาศร้อนถ่ายไปก็ลานว่างๆ พามาเที่ยวกันว่าที่รีสอร์ทโคราชนะครับรอบๆบึงตรงเนี้ยมีอะไรเล่นบ้างวันนี้ลานกางเต็นท์นะครับ search มี Google Map หาง่ายๆไปครับ สวัสดีครับผมเพิ่งมาถึงเมื่อกี้เลยครับ <laughs> พี่ออสเจ้าของเอเวอร์กรีนโคราชนะครับ
จริงๆเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเราให้ลูกชายคนรุ่นใหม่บริหาร
อ๋อจริงๆเป็นลูกชายดูแล
ใช่ครับเขาเป็นคนออกแบบดีไซน์พื้นที่แล้ว
อืมอันนี้ให้พี่ออสแนะนำหน่อยครับว่าที่นี่มีอะไรบ้างครับเอเวอร์กรีนโคราชเรา
<laughs> ครับก่อนอื่นก็ยินดีต้อนรับนะครับ ที่นี่จริงๆมันเป็นพื้นที่ที่เราพักอาศัยนี่แหละพอเรามาอยู่ปุ๊บแล้วลูกชายเขาบอกว่าเอ้ยเราลองทำอะไรที่มันดูใหม่ขึ้นได้ไหมตอนนี้เทรนด์เรื่องของการแคมปิ้งมันมา
ครับ
แล้วมันเป็นการแคมปิ้งแบบคนรุ่นใหม่ก็ออกแบบดีไซน์พื้นที่ปกติที่พักผ่อนคนโคราชจะอยู่ฝั่งนู้นนะเขาจะนั่งเก้าอี้แคมป์นักศึกษาเขาชอบมานั่ง
อืมนั่งทำอะไรครับนักศึกษาเขามานั่งทำอะไรครับ
นักศึกษานั่งเยอะ นั่งเล่นนั่งคุยนั่งอย่างผมเห็นบางทีมานั่งอ่านหนังสือกันนะแต่ว่า
อ่า อืมไม่ใช่หรอก
อ่าใช่ไหมมันก็นิดนึงไง
<laughs>
<laughs> เขาก็มีผ่านๆมาเขาก็เหมือนถามว่าขอนั่งได้ไหม
อ๋อ
อะไรตรงนี้ผมทำเล็กๆเราก็บอกว่าเราเปิดพื้นที่เป็น rest area ตอนหลังก็ทำเป็นลานกางเต็นท์ให้กับคนโคราชเราบอกว่าเราเป็น Family Camp เป็น Party Camp พอดีจุดแข็งของเรามันมีธรรมชาติที่ที่เขาให้ไว้แล้วถึงวิวเราไม่สวยแต่เครื่องดื่มเราเย็น
เออ อ่า เดี๋ยว เอ้ยเมื่อกี้เห็นแล้ว จะเดินไปมีตัวเต็มตู้
<laughs> ก็เราก็เป็น pet friendly ด้วยเพราะว่าเรารู้ว่าเออมีคนที่เขาอยากพาน้องตัวเล็กๆมาเดินอะไรแล้ว <laughs> เรา
โอ้เวสเฟลลี่ ราคาเป็นไงครับต่อคืน
กางเต็นท์อ่ะเราก็คิดเป็นหัวเนาะเราก็เราก็สตาร์ทแค่ร้อยห้าสิบต่อหัว
ครับ แต่ต้องเอาเต็นท์มาเอง
ต้องเอาเต็นท์มาเองมีเต็นท์ก็มีนะแบบใช้เช่าก็มีถ้าคุณเดินเข้ามาคุณจะนอนกับพื้นก็ได้คุณคิดร้อยห้าสิบ
ครับ
<laughs>
ก็คือค่าเข้าใช้พื้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ครับอีกอย่างหนึ่งคือที่นี่เราไม่ได้จ้างงานนะทำกันเองในครอบครัว
ครับ ก็คือลูกทำแล้วก็ให้คุณพ่อดูแล
พ่อตัดหญ้า <laughs> ตรงนี้เป็นบ้านบ้านบ้านเช่าครับหลังแรกครับ
แล้วถ้าอยู่อยู่นี่นี่หลังเท่าไหร่ครับ
แปดร้อยครับหลักการแรกเราทำเป็นลานเต็นท์เนาะ
ครับ
แล้วคนที่มาอย่างคุณหมอบอกว่าผมไม่ชอบนอนเต็นท์อ่ะก็เราก็เลยลองลองทำดูก็ตอบสนองดีนะครับเพราะว่าคนที่มาเขาไม่ใช่เอาแค่บ้านคือคนที่กางเต็นท์ก็กางล้อมบ้าน
ครับ อ่า ก็คือบางส่วนอยากนอนบ้านแล้วก็กางเต็นท์นอน
ใช่ อ่าอ่าใช่ไหมครับ
อ่ามีแอร์ห้องนึงอะไรเงี้ย
ใช่
เล่นไพ่มันต้องเล่นในห้องแอร์อยู่แล้ว
ใช่ใช่
เอาละ
ข้างในก็เอาเฟอร์ดีหน่อยหนึ่งเพราะว่าแถวเนี้ยเขาถูกกว่านี้นี้ก็
เราก็เลยจัดแพงๆไปเลยพี่
เออ แพงแพงก็ไม่ว่างนะเพราะมีหลังเดียว
ไม่เลย
<laughs> เต็มตลอด
คือวันนี้ที่ผมมาเนี่ยอาจจะไม่ได้มาไม่ได้มาพักนะครับพี่ออสพอดีพาสีภรรยากับลูกๆเดี๋ยวจะขออนุญาตใช้สถิติของที่นี่หน่อยก็คือมีมีเรือคายัก
อ่า ครับครับคือ
ใช่ไหมครับมีมีอะไรบ้างนอกจากเรือมีอย่างอื่นไหมฮะ
คือ ที่นี่เราเราทำให้มันเป็นเหมือนลานกิจกรรมด้วย เราเปิดให้ให้กับคนที่เขาแบบมาจัดงานเลี้ยงบริษัทหรือว่าเขามาสังสรรค์อะไรเงี้ยนะครับเราก็มีอัตราเรื่องของการใช้จ่ายบ้างแต่เราไม่ได้ขายอาหารนะครับจริงเขาบอกอาหารเป็นคอร์สที่ทำให้เราได้กำไรนะ
อืม ครับ อาหารกำไรเยอะครับ
มันมีเหตุผลคือเราทำไม่อร่อยมีเหตุผลเดียวเรามีเรือคายักบริการเป็นคายักแบบ
ครับผม อืม
แบบเช่าเหมาลำ
เช่าเหมาลำ
คือไม่ต้องมานับชั่วโมงแล้วต้องรีบกลับหนึ่งร้อยห้าสิบต่อลำ
ครับ
ก็พายไปจนถึงเที่ยงคืนเลยครับพายเช้าแล้วก็มีลำใหญ่สองร้อยเรามี
โอ้
SUP board แต่ว่าเป็นการร่วมร่วมทุนของกลุ่มโคราชวัตซับที่เขามามาทำ SUP board แต่ว่าถ้าเป็นคายักก็เป็นของเราเองครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาต
ได้ครับได้แล้วแล้วก็เน้น
เอาเรือคายักไป ซัดเลย
ความปลอดภัยเราก็มีชูชีพ
ครับผม
มีถุงกันน้ำให้
ขึ้นมาก็มีเครื่องดื่มเย็นๆต่อ
ใช่ใช่
บ้าเดี๋ยวไปพายเรือคายักกันครับ
เลือกเสื้อตัวที่กระชับที่สุดเพราะว่ากิจกรรมพายเรือเนี่ยมันมันต้องมีการขยับตัวใช่ไหมครับถ้าเราตัวหลวมเนี่ยไอ้เสื้อที่มันหลวมอ่ะมันก็จะมาเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลง
ครับ ปกติเนี่ยอย่าอย่าให้มันมารัดคางให้มันมารัดไข่ดีกว่ามันจะปลอดภัยกว่า
อ่าใช่ ใช่ครับเสียไข่ไม่เป็นไรโอเคได้เลย อันนี้ก็คือเน้นว่าลูกค้าที่ที่มาใช้บริการจะต้องจะต้องใส่ชูชีพทุกคน
อ่า อ่าซูชิต้องใส่อยู่แล้วนะครับ
นะครับอันนี้เรือนั่งคนเดียวครับเรือสำหรับนั่งคนเดียวอ่าเอาเอาลำนี้ดีกว่านะครับงั้นขออนุญาตลำนี้เนาะอ่ะเบาะดีกว่าเบาะดีกว่าเปลี่ยนใจ
ครับ นี้เราก็จะเข้าคอร์สลดพิเศษอุ้ยอุ้ย
และพิเศษมากคือวันนี้ลูกค้าจะต้องช่วยผมแบก
ใช่ไหมฮะ
เป็นไงบ้างนี่คือการพายเรือในรอบกี่ปี
จริงๆเมื่อเมื่อธันวาเพิ่งไปพายมาที่วังน้ำเขียว
ซึ่งเป็นแบบคายักงี้เลยปะ
ใช่สบายๆผมง่ายๆอยู่แล้ว
พายเอาภาพเฉย
พายเอาภาพจะเอาเอาภาพอะไรภาพกูตกน้ำเหรอ
ๆไม่ใช่สิ แล้วปกติเป็นไงบ้างครับพี่มีคนเรือคงเรือคว่ำบ้างไหม
ไม่มีครับไม่มีมีแต่ลูกค้าที่ตั้งใจที่จะพาออกไปแล้วไปเล่นน้ำ
อ๋อ
กระโดดน้ำแต่เราก็เน้นเรื่องเสื้อชูชีพต้องใส่เพราะว่ายังไงก็มันก็ save ก็ได้
แล้วอันนี้หมอรุจทำได้ดีไหมครับเนี่ยวันนี้
พายได้ดี
ทำได้ดีนะครับโอเค
เขาบอกพายได้หมดแหละแหมโอ้ยิ่งงี้ยิ่งบอกดูแบบหุ่นนักกีฬา
โอเค
ครับเมื่อกี้พายเรือคายัก ของเอเวอร์กรีนโคราชนะครับก็ตูดเปียกมากนะครับ <laughs> สนุกดีนะครับเป็นประสบการณ์ใหม่ๆจริงผมพายเก่งมากเมื่อกี้
skill ดี skill ดีครับ
ได้อยู่ก็เป็นลานแคมป์ที่ของพี่ได้ได้สิ่งแวดล้อมนะครับมีวิวมีอะไรให้ทำมากกว่านะครับมีกิจกรรมทั้ง SUP board ทั้งเรือคายักนะครับถ้าใครอยากมาลองก็มาได้เปียกก็คันนะ
ต้องขอบคุณนะครับทางทีมงานแล้วก็คุณหมอรุจ
ฮะ ครับ
ที่มาเยี่ยมเรา
นะครับ
นะครับไม่ฝากนะครับบอกว่าถ้าใครที่อยาก camping ลองผ่านมาแถวอ่างห้วยยางแคมป์ไม่ไหวก็มานั่งเล่นกับเรานะครับเราชื่อเอเวอร์กรีนโคราชนะครับดูในเพจได้
อ่า โอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมพาแม่บ้านกับทีมงานนะครับลูกๆไปทานข้าวอีกที่หนึ่งก่อนครับขอบคุณพี่ออสมากครับเอวีนโคราชครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้ได้ ขอบคุณครับขอบคุณหมอรุจครับขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับขอบคุณที่มาเยี่ยมครับ
ครับ ตอนนี้นะครับเราทั้งหมดเลยนะครับประมาณประตูหมอใหม่ก็อยู่ที่เดลาโก้นะครับเป็นร้านอาหารริมนี่ครับข้างหลังอ่างวิวอ่างห้วยยางโคตรสวยพระอาทิตย์จะตกอยู่ข้างหน้านะครับแต่เกิดว่าเรามาแต่เช้าเราก็จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะครับแต่ร้านยังไม่เปิดนะครับมาไม่ได้
ก็คืออาหารเป็นไงบ้างครับที่นี่สไตล์ไหนบ้าง
ผมว่าเป็นฟิวชั่นแหละก็มีอาหารต่างประเทศก็มีครับอาหารไทยก็มีนี่น้ำตกหมูรสจัดมากน้ำตกหมูอร่อยคอหมูย่างคือมันเป็น deconstruction ของน้ำตกหมูแยกน้ำยำออกมา
สวยจังเลยอ๋อลูกบอกสวยจังเลยไฟ
อืม อืม อืม
ว้า
ว้าวแล้วก็มียำวุ้นเส้นนะครับ
ช่วยกันทำมาหากินมา
อันนี้มาม่าหม้อไฟนะของโปรดมาใหม่แล้วซีซ่าสลัดแล้วก็อาหารสำหรับลูกก็คือคาโบนาร่านะครับอร่อยครับอร่อย อืมคุยกับผมใหม่ว่าอะไรที่ลูกกินคือไม่แพงลูกกินคาโบนาร่าเยี่ยมบรรยากาศดีบรรยากาศดีนะครับก็เป็นแบบเหมือนเป็นเนินอยู่ริมน้ำ
เนินนี่ลูกถลายไปแล้วนะเล่นสไลเดอร์ไปแล้ว
อะไรจ้ะ ที่นี่นะครับวิวดีทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ได้วันนี้ที่เราถ่ายกันวันพุธโต๊ะเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือคนมาเรื่อยๆแหละไม่จำเป็นต้องรอศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับไม่งั้นคนเยอะมาวันธรรมดาก็ดีกว่าวันนี้โล่งๆสบายๆ
ขับออกมาแป๊บเดียว
ขับออกมาจากเมืองแป๊บเดียวเองได้วิวสวยๆอย่างนี้
อารุธเราอ่ะไม่เคยตอบคำถามใน TikTok เลยแต่เรามาตอบกันในคลิปนี่แหละ
ได้ได้ได้
เออว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะที่เขาถามกันมา
วัด นี่รองเท้าอยู่นี่รองเท้าอยู่นี่ ก็ไม่ได้เดินอยู่แล้วก็จะหารองเท้าทำไมล่ะเออ
ข้อหนึ่งนะครับหมอครับถ้าจะจัดฟันแต่ตำแหน่งที่ต้องติด bracket มันตรงกับวัสดุอุดฟันสีเงินสามารถติดได้ไหมครับ
ติดได้ไม่ต้องกังวลอันนั้นเป็นปัญหาของหมอแล้วกัน
ต่อมาสองครับถ้าไปทำที่คลินิกมีการบันทึกและส่งไปรวบรวมประวัติที่โรงพยาบาลด้วยเหรอทำไมถึงรู้ว่ามีการทำฟันที่ไหนไปแล้วบ้าง
กูเห็นไง <laughs> ตรวจก็รู้พวกวัสดุอุดถึงแม้ว่าเป็นสีขาวนะครับหมอก็มีวิธีดูให้รู้สายตาหมอฟันเนี่ยอย่าประมาทข้อมูลก็คืออยู่ในฟันของคุณนั่นแหละ
อ่า ข้อสามครับหนูหน้าตอบมากเลยค่ะฟันล่างขยับจนเข้าที่ไม่ได้ถอนเลยค่ะทำยังไงดีคะ
หน้าตอบน่าจะเป็นที่ผอมมากกว่านะครับถ้าไม่ได้ถอดแล้วนะก็ต้องอ้วนขึ้นอ่ะ
ฟิลเลอร์
อืมอ่าฟิลเลอร์อันนี้สายสายแบบ
เลิก
aesthetic ก็จะแบบว่าหน้าตอบก็คือตรงนี้ตรงโหนกแก้มเยอะ แก้มไม่มีครับ กำลังเข้าได้เขาเข็มเลยลูกเอ้ย หน้าตอบก็คือโหนกโหนกเยอะใช่ไหมล่ะแก้มบางแล้วก็ใส่ฟิลเลอร์แก้มเข้าไปอะไรอย่างนี้นะครับ
เอ็นดู
ต่อมาข้อสี่ครับทำไมกินปูม้าเหล็กต้องหลุดตลอดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่
แล้วทำไมต้องกินปูม้าตลอดเลย
กินยังไงก่อนแพ้หรือเปล่า
คือเนื้อเนื้อปูมันนิ่มคือกัดกล้ามเหรอทำไมต้องหลุดก็คือแสดงว่าแทะกล้ามมาดิใช่ไหม
โอเคต่อมา
อืมไปหาพี่
ถอนฟันกรามแท้ออกสามารถจัดฟันได้ไหมรู้สึกว่าฟันเริ่มห่างแล้วค่ะ
จัดได้ครับเราต้องดูสภาพโดยรวมก่อนโดยปกติแล้วฟันช่องนึงเนี่ยปิดได้ถ้าสองซี่มักจะปิดไม่ค่อยได้อย่างเช่นฟันเหยินฟันเหยินเราจะถอนปิดช่องว่างอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ปิดได้แต่ถ้าเกิดคนไข้มาด้วยโปรไฟล์หน้าค่อนข้างสวยอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นกรรมของคนสวยนะถ้าเราไปฝืนปิดนะฟันก็จะงุ้มเข้าก็มาตรวจปรึกษาก่อนหมอก็จะแนะนำว่าเออเคสคุณต้องปิดปิดได้นะครับให้คุณปิดไม่ได้นะครับอะไรอย่างนี้แล้วแต่กรณี
มาใจเย็นๆประมาณ ของพี่มาตักแบ่งน้องได้ไหม ไม่ตักใส่ถ้วยน้อง
ต่อมาครับผมจัดฟันกับทำจมูกต้องทำอะไรก่อนคะดูเด เอฟ ซี มึงอะรู้แต่ละคน
อ๋อจัดฟันต้องทำจมูกคือความเห็นผมนะจัดฟันนะถ้าเป็นเคสถอนฟันเนี่ยมันจะมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ประมาณนึงถ้าเกิดว่าเรามีแผนจะจัดฟันอยู่แล้วผมแนะนำว่าไปปรึกษาหมอจัดฟันก่อนหนูจะต้องถอนไหมคะเคสนี้การเปลี่ยนแปลงของริมฝีปากของหนูจะเยอะไหมที่ผมเคยบอกว่า ทำไมจัดฟันแล้วจมูกโด่งขึ้นทั้งที่ไม่ได้ทำจมูกก็คือปากยุบเข้าไปจมูกโด่งขึ้นแต่จริงจมูกที่เดิมนะปรึกษาก่อนว่าจัดฟันอาจจะเปลี่ยนแปลงเยอะไหม
อืม
ถ้าคุณหมอบอกโอ้ไม่เยอะแล้วครับเราก็ซัดเลยเราก็ซัดจมูกเลยไปได้มันมันหลายกรณีปรึกษาจัดฟันก่อน
ต่อมาครับ ทำไมถึงไม่สร้างรีแบบถาวรเลยคะหลังจากจัดฟันเสร็จจะได้ไม่ต้องถอด
คืออะไรที่มันติดอยู่ในปากมันทำความสะอาดยากถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับแต่ผมว่ามันมันไม่คุ้มกับโอกาสเกิดฟันผุหรืออะไรเงี้ยถ้าเราใส่รีติดแน่นมันก็เหมือนเรามีเราคา bracket ไว้ตลอดมันก็มีข้อเสียตรงนั้นนะครับถอดมาทำความสะอาดดีกว่าง่ายกว่า
ต่อมาครับถอนฟันคุดไปแต่รากฟันออกไม่หมดจะมีผลอะไรไหมคะถอนไปนานแล้วค่ะ
เศษรากฟันที่ค้างอยู่มีสองกรณีโดยส่วนใหญ่กรณีแรกคือมันจะค่อยๆดันออกมาก็สะกิดออกง่ายๆหรือกรณีที่สองมันก็ฟิวส์กับกระดูกไปเลยมันก็กลายเป็นชิ้นส่วนเดียวกันของกระดูกคำถามแบบนี้ก็คือว่าคนไข้มีความกังวลว่าเวลาถอนฟันแล้วคุณหมอแจ้งว่ามีรากฟันออกไม่หมดแต่คุณหมอไม่เอาออกมันจะเป็นอะไรไหมแสดงว่าคุณหมอเขาพิจารณาแล้วว่าซี่นั้นเนี่ยในปลายรากตรงนั้นที่เอาไม่ออกมันไม่ได้มีอาการติดเชื้อและการทิ้งไว้ก็ไม่ส่งผลให้เกิดการติดเชื้อโอกาสเกิดการติดเชื้อน้อยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราฝืนเอาออกตะกุยตะกุยเคลียร์เอากระดูกส่วนตรงนั้นออกมันจะเกิดบาดแผลที่แบบว่าเยอะกว่าไม่คุ้มพูดง่ายๆไม่คุ้ม
โอเคต่อมาครับหมอมืออาชีพหรืออาชีพตลกคะ
เป็นตลกที่ทำฟันได้นิดหน่อย
ข้อต่อมาครับจะมีโอกาสได้เห็นคลิปหมอทำฟันไหมตั้งแต่ติดตามช่องมา
ตอนนี้ในความคิดน่าจะไม่เพราะผมว่ามันเป็นอะไรที่ไม่น่าดูเท่าไหร่สำหรับคนทั่วไปนะแต่ถ้าสำหรับหมอดูเพื่อการศึกษาดูเพื่อให้เคสนี้ทำอย่างนี้เคสนี้ทำอย่างนี้อันนี้มีประโยชน์อ่าแต่ว่าในเคสรีวิวต่างๆเนี่ยก็จะมีพวกสแกนฟันอะไรมาให้ดูที่เราจะลงต่อไป
ต่อมาครับสุดท้ายนะครับผมหมอครับทำไมจัดฟันใสถึงไม่ต้องถอนฟันครับแต่จัดแบบเหล็กต้องถอนถึงสี่ซี่
เอ่อ ขออนุญาตเคี้ยวก่อน แต่ฟันใสไม่ได้แปลว่าจะไม่ต้องถอนนะครับแต่จัดฟันใสมีวิธีที่เรียกว่า ไอ พี อาร์ หรือว่ากอแต่งซอกฟันเพื่อหาช่องว่างเพิ่มเติมในการแก้เหยินแก้ซ้อน
สุดยอดครับเย่
วันนี้เราก็อยู่ที่เดลโกตอนนี้ผมเหลืออยู่คนเดียวแล้วครับวันนี้ทั้งวันเราไปเอเวอร์กรีนโคราชนะครับแคมปิ้งแล้วก็มาต่อที่เดลาโก้ใกล้ๆกันนะครับเข้ามาสู่ทางทุกอย่างอยู่ริมอ่างห้วยยางวันนี้อ่างห้วยยางก็เป็น บึงน้ำขนาดใหญ่ใช่ไหมนี้บึงน้ำขนาดใหญ่อยู่ใกล้ๆมทสผมว่าหลังๆเนี่ยเขาเริ่มพัฒนารอบๆบึงให้มันเป็นที่ท่องเที่ยวที่อะไรได้มากขึ้นใครสนใจนะครับคนโคราชคนต่างพื้นที่มาได้นะครับมีร้านรวงร้านอาหารรีสงรีสอร์ทเยอะแยะในโคราช search มาเลยอ่างห้วยยาง
อ่ะวันนี้เป็นไงบ้างวันนี้ชอบอะไรที่สุด
เมื่อกี้ตอนอยู่ที่นู่นอ่ะร้อนรู้สึกร้อนก็เลยยังไม่ค่อยชอบอะไรเท่าไหร่ มาที่นี่ก็ชอบเครื่องดื่มครับเครื่องดื่มเย็นดีคือก่อนหน้านี้เคยมาเที่ยวช่วงหน้าหนาวนะครับช่วงอากาศดีๆบรรยากาศดีมากมาเถอะสบายชิลสนุกท้ายฝากติดตามช่องสาระรุจน์ด้วยนะครับอ้าวประมาณปะทู bye bye หน่อย bye bye ประมาณปะทู bye bye
โอเค bye bye กล้องหน่อยครับทูทู bye bye กล้องหน่อย